อาถรรพ์ป่าทามท้ายหมู่บ้าน ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งในถิ่นอีสานใต้ มีที่ดินผืนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อมันตรงๆ ชาวบ้านเรียกกันเพียงว่า ที่ดินนั้น มันเป็นที่ดินในป่าทามใกล้ลำมาด เป็นที่ดินป่ารกทึบ ซึ่งไม่มีใครจำได้ว่าป่านั้นเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้นตะเคียน ต้นยางนา และไม้ใหญ่โบราณขึ้นเบียดเสียดกันจนแสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึงพื้นดิน แม้ยามเที่ยงวัน บริเวณนั้นก็ยังดูคล้ายมีเงาเมฆดำปกคลุมตลอดเวลา กลางผืนนั้นมีต้นไทรใหญ่แผ่รากคดเคี้ยวเหมือนงูยักษ์หลายสิบตัวพันกันอยู่ รากอากาศห้อยลงมาราวม่านผี ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่า แต่เดิมบริเวณนั้นเป็นป่าช้าโบราณ ก่อนหมู่บ้านจะย้ายมาตั้งใหม่เมื่อร้อยกว่าปีก่อน โครงกระดูกคนตายเคยถูกขุดพบหลายครั้ง แต่ไม่รู้ว่ามาจากยุคใด บ้างก็เป็นศพทหารสมัยศึกโบราณ บ้างก็เป็นคนที่ถูกฆ่าตายหมู่ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเก่าแก่ หากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายสิบปีก่อน มีชายชื่อลุงเพิ่มไม่เชื่อเรื่องผี เขาบอกว่าที่ดินดี น้ำไม่ท่วม ใกล้ป่า มีไม้ใช้สอยมากมาย จึงฝืนคำทัดทานของผู้เฒ่าไปปลูกเรือนไม้หลังเล็กอยู่กับเมีย คืนแรกที่ย้ายเข้าไป ลมทัดแรงผิดปกติ ทั้งที่หมู่บ้านเงียบสงัด ลุงเพิ่มเล่าว่า เขาได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านทั้งคืน เสียงฝีเท้าหนัก เหมือนคนตัวใหญ่ย่ำดินดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บจนพื้นสะเทือน รุ่งเช้า เมียเขาเป็นไข้สูง หนาวสั่น ตัวร้อนจัดเหมือนถูกไฟเผา สามวันต่อมาเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ลุงเพิ่มอยู่ต่ออีกไม่ถึงเดือน ก่อนจะล้มป่วยเป็นไข้ป่า เพ้อว่ามีตัวดำสูงใหญ่ตาแดงมายืนจ้องทุกคืน ไม่นานเขาก็เสียชีวิต หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าไปอยู่ที่นั่นอีก แต่ก็มีบางคนดื้อดึง ทุกคนล้วนจบลงคล้ายกัน ล้มป่วย เสียสติ หรือเสียชีวิต จนคำพูดของผู้เฒ่าคนหนึ่งกลายเป็นคำเตือนประจำหมู่บ้าน ที่ดินนั้นมีเจ้าที่ดุร้าย ตัวดำสูงใหญ่กว่าคนสามเท่า มีบริวารมากมาย มันหวงถิ่นไม่ให้ใครล้ำเขต หลายคนเคยเห็นเงาดำสูงตระหง่านยามพลบค่ำ บางคืนมีแสงไฟสีเขียวลอยวูบวาบในป่า เสียงหัวเราะแหบต่ำดังมาจากใต้ต้นไทร เวลาผ่านไปที่ดินผืนนั้นจึงกลายเป็นเขตต้องห้าม การมาถึงของพระธุดงค์ จนกระทั่งปีหนึ่งในฤดูร้อนที่แผ่นดินแตกระแหง มีพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งเดินทางผ่านมา ท่านผอมสูง ผิวคล้ำจากแดด ดวงตาสงบนิ่งลึกเหมือนบ่อน้ำโบราณ ไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากวัดใด รู้เพียงว่าเดินธุดงค์มาหลายสิบปี ผ่านป่าลึก ภูเขาสูง และสถานที่อาถรรพ์นับไม่ถ้วน เมื่อท่านมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันกราบนิมนต์ให้พักในศาลาวัด แต่ท่านกลับถามว่า ท้ายหมู่บ้านมีที่ว่างหรือไม่ ชาวบ้านเงียบกริบ ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าเรื่องที่ดินต้องห้ามให้ฟังอย่างละเอียด หวังให้ท่านเปลี่ยนใจ พระชรานั่งฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนกล่าวเพียงว่า ถ้ามีผู้ทุกข์อาศัยอยู่ ควรไปโปรดเขา คืนนั้นท่านแบกกลดและบาตรเดินตรงไปยังที่ดินอาถรรพ์ คืนแรก เมื่อท่านปักกลดใต้ต้นไทร ลมเย็นจัดพัดวูบวาน ทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าวทั้งวัน ป่ารอบข้างเงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็หายไป กลางดึกคืน เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้น ตุบ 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 พื้นดินสะเทือน เงาดำขนาดมหึมาค่อยๆปรากฏตรงหน้า สูงเกือบแตะกิ่งไทร ผิวดำสนิทเหมือนเงาถ่าน ดวงตาแดงวาบราวถ่านไฟ รอบกายมันมีเงาเล็กเงาน้อยนับสิบตัว คล้ายบริวารยืนรายล้อม เสียงของมันดังเหมือนฟ้าคำราม พระเฒ่า ออกไป ที่นี่ของข้า พระธุดงค์ลืมตาช้าๆ แผ่เมตตาออกไปเป็นกระแสอ่อนโยน สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด เราไม่มาแย่ง เรามาเพื่อแบ่งบุญ เงาดำคำราม ลมหมุนวนเป็นพายุเล็กๆ กิ่งไม้หักโครมคราม ไม่มีบุญสำหรับข้า ข้าหวงถิ่นนี้ มนุษย์คนใดล้ำเข้ามา ต้องตาย ทันใดนั้น เงาบริวารพุ่งเข้าหากลด อากาศเย็นจัดราวน้ำแข็ง แต่พระชรานั่งนิ่ง จิตตั้งมั่นในฌานลึก แสงสว่างจางๆแผ่ออกจากร่างท่าน ราวแสงจันทร์ในคืนมืด เงาบริวารดำถอยกรูด ส่งเสียงโหยหวน เจ้าที่คำรามด้วยความโกรธ ก่อนหายวับไปในความมืด การทดสอบ คืนต่อมามันกลับมาอีก คราวนี้พื้นดินแยกเป็นรอยร้าว ภาพลวงตาปรากฏรอบกลด เป็นภาพศพเน่ากลิ่นเหม็นคลุ้ง เสียงร้องโหยหวนดังระงม มันหวังให้พระหวาดกลัว แต่พระชราเพียงกำหนดลมหายใจ เข้าสู่ฌานที่ลึกยิ่งกว่าเดิม จิตของท่านนิ่งเหมือนภูเขา ไม่หวั่นไหวต่อภาพลวง เจ้าที่เริ่มแผดเสียงด้วยความโกรธเกรี้ยว เงาดำขยายใหญ่ขึ้น ตาแดงลุกโชน พระเฒ่า เจ้าไม่กลัวหรือ พระตอบด้วยเสียงสงบ ความกลัวเกิดจากอวิชชา เราเห็นตามจริง เจ้าเองก็ทุกข์ คำว่าทุกข์ทำให้เงาดำชะงักไปชั่วขณะ ก่อนคำรามลั่น มันพุ่งเข้าใส่หมายทำลายกลด กระแสฌาน ในวินาทีนั้น พระธุดงค์ชราส่งกระแสจิตออกไปเต็มกำลัง มิใช่ด้วยโทสะ แต่มาจากเมตตาอันบริสุทธิ์ กระแสฌานชั้นสูงพุ่งออกจากจิต ราวสายฟ้าสีทองสว่างวาบทั่วป่า พื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไทรไหวแรง บริวารเงาดำร้องโหยหวนและสลายไปทีละตน เจ้าที่ตัวมหึมาถูกกระแสจิตกดทับ ร่างมันหดเล็กลง เสียงคำรามกลายเป็นเสียงคราง มันทรุดลงต่อหน้าพระ พอแล้ว พอแล้ว พระลืมตาขึ้น แสงทองค่อยๆจางลง เจ้าเฝ้าที่นี่มานานเพราะความยึด ยึดว่าที่นี่ของตน แต่แท้จริงไม่มีสิ่งใดเป็นของใคร เงาดำสั่นเท ดวงตาแดงค่อยๆมืดลง ข้าหวงเพราะกลัวถูกแย่ง กลัวถูกทำลาย ถ้าเราสร้างวัดที่นี่ อุทิศบุญให้เจ้า เจ้าอนุโมทนาเถิด บุญนั้นจะยกจิตเจ้าให้พ้นจากความมืด เงาดำเงียบงันอยู่นาน ก่อนค่อยๆก้มศีรษะ หากมีบุญ ข้าขอร่วมด้วย ทันใดนั้น ร่างดำทะมึนเริ่มสลายเป็นควัน เหลือแต่เงาจางๆใต้ต้นไทร ป่าที่เคยมืดครึ้ม เหมือนมีแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่าน เช้าวันใหม่ รุ่งเช้า ชาวบ้านพากันไปดู หวั่นใจว่าพระธุดงค์อาจได้รับอันตราย แต่ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตะลึง บริเวณนั้นสว่างโปร่งผิดจากเดิม อากาศสดชื่น ไม่มีความอึมครึมอีกต่อไป พระชรานั่งสงบนิ่งใต้ต้นไทร ใบหน้ายิ้มอ่อน ท่านกล่าวเพียงว่า ที่นี่จะเป็นวัด ใครมีศรัทธามาช่วยกันเถิด ไม่นานชาวบ้านเริ่มถางป่า ไม่มีใครล้มป่วย ไม่มีเสียงประหลาดอีก คืนที่มืดมิดกลับสงบเย็น บางคนเล่าว่าเห็นเงาดำยืนอยู่ไกลๆ แต่คราวนี้ไม่ดุร้าย เหมือนเฝ้ามองอย่างสงบ วัดท้ายหมู่บ้าน หลายปีผ่านไป วัดเล็กๆตั้งอยู่ตรงนั้น ต้นไทรใหญ่ยังคงอยู่ แต่ไม่มีความอาถรรพ์ ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าที่ยังคงอาศัยอยู่ แต่ไม่หวงถิ่นอีกแล้ว กลายเป็นผู้ปกปักรักษาวัด ทุกปีเมื่อมีงานบุญใหญ่ พระสงฆ์จะสวดแผ่เมตตาอุทิศให้สรรพวิญญาณในที่นั้น บางคืนผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เห็นเงาสูงใหญ่ยืนอยู่ริมป่า แต่คราวนี้ก้มศีรษะรับส่วนบุญ บทส่งท้าย เรื่องที่ดินอาถรรพ์ท้ายหมู่บ้านจึงไม่ได้จบลงด้วยความตาย แต่จบลงด้วยการเปลี่ยนผ่าน จากความหวงเป็นการอนุโมทนา จากความมืดสู่แสงธรรม และชาวบ้านต่างเล่าขานว่า อำนาจใดในโลกไม่อาจชนะเมตตาและฌานอันบริสุทธิ์ได้ เพราะแม้แต่เจ้าที่ดุร้าย เมื่อได้สัมผัสกระแสธรรม ก็ยอมจำนน และร่วมสร้างบุญในแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแดนต้องห้าม